Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศนะผม บรรยากาศหาดบานชื่นนะผมบริเวณ หน้า นี่ร้านโจรสลัดซีฟู้ดนะผม นี่ก็จะเป็นด้านหลังจะเป็นที่นั่งนะผมตามที่เราเคยมาทุกทีเนาะ นี่ก็กำลังเข้าช่วงหน้าหนาวนะผมหน้าลม เรียกลมอะไรไม่รู้ทางนี้แต่ว่าน้ำใสมากครับผมดูดิ ดูสีครับผม น้ำอย่างใสอ่ะ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศน้ำให้ดูนะผมแล้วก็บรรยากาศ ภาพใต้น้ำนะผมว่าน้ำจะใสขนาดไหนนะผม นี่ครับผม น้ำใสมากดู มองเห็นทรายเลยนะผมเนี่ย บริเวณ นี่นะผม น้ำอย่างใสวันนี้ น้ำเยอะมากน้ำขึ้นด้วยตอนนี้น่าจะกำลังลงนะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศ ใต้น้ำให้เพื่อนๆนะนะดูนะผมว่าจะใสขนาดไหนนะผม ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะผมกับช่องอ้วนพามทะเลบูรพานะผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบกันนะครับ นี่เขาก็กำลังทำที่นั่งใหม่นะผม ที่นั่งศาลา ทำเป็นเสาปูนปักอะไรใหม่หมดแล้วนะผม ขึ้นโครงหลังคาขึ้น ใหม่ก็ทำสูงกว่าเก่านะผม ก็มานั่งได้นะผมอาหารก็ ราคา ตามสภาพที่ขายบริเวณชายหาดนะผม เดี๋ยวไงไปติดตามรับชมกันนะครับ โอ้ยน้ำอย่างใสมากทุกคนดูมุมกว้างๆนะผม ในเลนวายนะผมนี่ น้ำใสมากอ่ะ ดูครับผม ดู จะใสอะไรขนาดนี้วันนี้น้ำใสจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็พาเด็กๆมาเล่นน้ำก่อนที่จะไปเต้นในวันงานลอยกระทงวันนี้นะผม โอ้ยน้ำยังใส เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศใต้น้ำกันนะผมหลังจากที่เราถ่ายบรรยากาศโดยรอบเมื่อสักครู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า น้ำจะใสขนาดไหนนะผม ดูครับผมน้ำใสมาก
หนู
เป็นไงน้ำใสไหม
ใส่มัด
ใสแค่ไหนเนี่ย ใสแจ๋วหรือเปล่า
เส้นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมพาเด็กๆมาเล่นน้ำกันนะผมก่อนที่ไปร่วมงานลอยกระทง วันนี้นะผม เราก็มาดูบรรยากาศใต้น้ำกันนะผมเดี๋ยวมาดูกันว่า จะใสขนาดไหน ดำน้ำทางนี้นะ หนึ่งสอง นี่น้ำใสจริงครับผมวันนี้ น้ำใสสุดๆ เดี๋ยวเรามาดูมุมกว้างกันนะผมเราจะมาถ่ายคลิปมุมกว้างให้ดูเลนส์วายนะผมว่า วิดีโอจะชัดขนาดไหนผม
แล้วไม่ไปสัตว์อ่ะ
จาก Samsung เอ ห้าหนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนี้ผมคือเลนส์วายนะผมคือวิดีโอมุมกว้างนะผมนี่ บรรยากาศหน้าหาดบานชื่นนะผมที่เรามาเล่นน้ำกันนะผมวันนี้ ดูมา โอ้ยเป็นไงบ้างสดชื่น สดชื่นไหม
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชาย
<laughs> คึกอยู่คนเดียวอ่ะ ผม มา ทางนี้ทางนี้ดิ ได้เปล่า อะไรหิวแล้ววะ ไป ไปครับ ไปครับโอ้โห ไปพายเรือ ยอดอ่ะ หนุกว่าไปหนุกไหม เล่นน้ำพอป่ะ เล่นน้ำไหม เนี่ย เฮ้ย อ้าว นี่ผมน้ำใสๆนะผม บริเวณหน้าหาดบานชื่นนะผมบริเวณหน้า ร้านโจรสลัดซีฟู้ดนะผมก็จะมีที่นั่งนะผมที่พักผ่อน สำหรับนักท่องเที่ยวที่ พาครอบครัวพักผ่อนได้นะผมตามศาลานะครับ
ไม่ ไปขี่เรือได้ไหม ไปพี่ขี่เรือได้เปล่า เสาไต่เลย คนพูดไปค่ะ
โอเคขอบคุณเพื่อนๆนะนะที่ติดตามรับชมนะผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะผมกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผม ไหนบอกใหม่ไหม ว่าไงนะอย่าลืมเลยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกดแจ้งเตือนด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
โอเคเดี๋ยวเจอใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ